สวัสดีคุณผู้ชมนะครับเดินหน้าประเทศไทยวันนี้กับผมโสพลนวรัตนาพงศ์ครับตอนนี้ผมอยู่ที่หมอชิดนะครับอยู่ที่ทำการของบขส.ถ้าเราจะพูดถึงการเชื่อมโยงประเทศไทยเข้าสู่อาเซียนมีหลากหลายมิติด้วยกันครับการค้าการลงทุนและแน่นอนว่าการเดินทางคมนาคมขนส่งก็เป็นอีกหนึ่งมิติของการเชื่อมโยงไทยเข้าสู่ เอ อี ซี เช่นเดียวกันนะครับและถ้าหากว่าเราจะพูดถึงบขส.ต้องบอกว่าน่าจะเป็นหน่วยงานแรกๆครับที่ทำหน้าที่ในการเชื่อมโยงไทยเข้าสู่อาเซียนเพราะว่าเส้นทางการเดินทางของบขส.จากไทยไปต่างชาติในแถบอาเซียนนั้นเริ่มต้นเมื่อ สิบ ปีที่แล้วแต่ว่าหลังจากนี้จะเป็นยังไง สิบสี่ เส้นทางที่ทำอยู่ตอนนี้จะเพิ่มมากขึ้นแค่ไหนอนาคตของบขส.กับการเชื่อมโยงไทยเข้าสู่อาเซียนจะเป็นยังไงบ้างผมอยู่กับคุณวุฒิชาติกัลยาณมิตรกรรมการผู้จัดการใหญ่ของบขส.นะครับสวัสดีคุณวุฒิชาตินะครับ
สวัสดีครับคุณโสพลครับ
ครับผมเส้นทางของบขส.ที่เชื่อมโยงไปอาเซียนเริ่มต้นเมื่อ สิบ ปีที่แล้วเล่าให้ฟังสักนิดได้ไหมครับจุดเริ่มต้น
ครับก็จุดเริ่มต้นเลยนั่นคือการติดต่อกับทางสปป.ลาว
ครับ
นะครับในเรื่องของการเดินรถระหว่างประเทศร่วมกันนะครับเส้นทางแรกที่เราเปิดเมื่อสิบปีที่แล้วนะครับคือปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ดเนี่ยก็คือเส้นทางหนองคายไปเวียงจันทร์
หนองคายเวียงจันทร์
ใช่ครับแล้วหลังจากนั้นก็จะมีการทยอยเปิดเส้นทางเรื่อยๆมามีเวียงจันทร์มาอุดรเวียงจันทร์มาขอนแก่นแล้วก็เวียงจันทร์เข้ากรุงเทพ ครับแล้วก็มีเส้นที่เป็นพรมแดนเชื่อมทั้งหมดนะครับกับสปป.ลาวตอนนี้เราเปิดเดินรถเรียกว่าแทบจะทุกเส้นทางที่มีพรมแดนเชื่อมติดกันครับแต่ทีนี้สายทางที่เกิดขึ้นเนี่ยก็อยู่ที่หนึ่งความนิยมในการต้องการการเดินทางของพี่น้องของทั้งสองฝ่ายนะครับโดยเฉพาะทางฝ่ายทางสปป.ลาวเนี่ยครับ
ครับผมถ้าจะพูดถึงภาพรวมตอนนี้เส้นทางที่เราทำเชื่อมโยงกับหลักๆน่าจะเป็นทางลาวที่เหมือนที่ผู้จัดการบอกเมื่อสักครู่นี้แล้วก็มีเห็นว่ามีทางกัมพูชาด้วยใช่ไหมครับรวมเส้นทางตอนนี้ทั้งหมดกี่เส้นทางแล้วครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ ทั้งหมดณปัจจุบันเลยเนี่ยคือสิบสี่เส้นทาง
สิบสี่เส้นทาง
ครับเป็นสิบสองเส้นทางกับทางสปป.ลาว
ครับ
และอีกสองเส้นทางนี้คือกับทางราชอาณาจักรกัมพูชาซึ่งเปิดไปได้สักสองปีที่ผ่านมานะครับก็คือกรุงเทพไปพนมเปญ
อืม ครับ ครับ
แล้วก็กรุงเทพไปเสียมราช
อืมครับผม
ครับ เมื่อการประชุม สองสามวันที่ผ่านมานะครับเป็นการประชุมร่วมกันนะครับของทางสปป.ลาวกับทางประเทศไทยเนี่ยนะครับก็มีข้อตกลงกันว่า
ครับ
จะให้สำรวจเส้นทางเพิ่มเติม
อ๋อ
ครับในเส้นทางพิษณุโลก นะครับออกด่านกูดู
อืม
เข้าชัยบุรีแล้วก็ไปหลวงพระบางอีกหนึ่งเส้นทางนะครับซึ่งอันเนี้ยในที่ประชุมเห็นพ้องต้องกันว่าน่าจะเปิดเส้นทางได้โดยเร็ว
ครับ อ๋อ ครับ ถ้าเปิดก็จะเป็นเส้นที่สิบห้า
ใช่ครับ
ครับผมอืม
ใช่ครับแล้วก็มีการเจรจาอีกสองเส้นทางกับทาง เมียนมาอยู่
ครับ
นะครับซึ่งผมก็หวังนะครับว่าอย่างน้อยๆหนึ่งเส้นทางน่าจะเกิดได้ภายในก่อนสิ้นปี
อืม
สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะครับคือเส้นแม่สอดเมียวดี
ครับผม อืม
ครับ
ในในภาพรวมการที่เราเปิดเส้นทางขยายเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆหนึ่งเส้นทางเมื่อปีสี่เจ็ดแล้วก็ไล่เรียงมาปีนี้ห้าเจ็ด สิบสี่เส้นทางจะเกิดสิบห้า
ครับ
สิบหก สิบเจ็ดต่อแสดงว่าผลตอบรับในทางคนเดินทางทั้งของเราและของเพื่อนบ้านดีมากใช่ไหมครับ
คือภาพรวมกับจำนวนเส้นทางที่เกิดขึ้นทั้งหมดเก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยถือว่าประสบความสำเร็จ
ครับ
นะครับบางเส้นทางเนี่ย load factor ร้อยกว่า
หมายถึงจำนวนคนที่คนโดยสารต่อที่นั่ง
ใช่คือคือจำนวนเนี่ยคือยอมยืนก็มี
คุณคุณวิชาติประเมินว่าเป็นเพราะอะไร load factor ถึงเยอะขนาดนั้นค่าโดยสารบริการหรือคุณภาพหรืออะไรของบขส
ผมเรียนอย่างนี้ครับความสุขสบายในการเชื่อมโยงเข้าหากันพอสะพานที่เปิดขึ้นนะครับที่เชื่อมระหว่างสองประเทศเข้าด้วยกันเนี่ยนะครับพี่น้องประชาชนของทั้งสองฝ่ายเนี่ยเขาสุขสบายในการเดินรถมากกว่าการที่จะจะต้องลงเรือ
ครับ อืม ครับ
บางครั้งเนี่ยมีสัมภาระที่จะต้องแบกไปลงเรือเนี่ยก็อาจจะเกิดความไม่สะดวกใช่ไหมครับแล้วก็ระยะเวลาในการเดินรถความถี่ในการเดินรถของสองประเทศที่มีข้อตกลงร่วมกันเนี่ยอาจจะทำให้เกิดความสะดวกซึ่งทั้งสองฝ่ายเนี่ยก็ข้ามไปมาหาสู่กันได้
ครับ อืม ครับทีนี้อนาคตของบขสเราเปิดเปิดเส้นทางเรื่องเส้นทางเปิดเส้นทางใหม่คงไม่ใช่เรื่องยากเราคงทำต่อไปเรื่อยๆมีแผนที่คิดไว้ในใจอนาคตของบขสกับการเชื่อมโยงอาเซียนคุณวิชาติเล่าให้ฟังสักนิดได้ไหมครับมีอะไรบ้าง
ครับ ครับ นะครับขณะนี้เรากำลังเจรจา เมื่อก่อนเนี่ยในเรื่องการเจรจาเดินรถระหว่างประเทศเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นการเจรจาระบบทวิภาคี
ครับ
ก็คือสองประเทศ
คุยกันเอง
ใช่ขณะนี้เราจะเริ่มละไตรภาคีละเริ่มสามประเทศละนั่นหมายถึงว่าวันนี้ในเมื่อลาวเนี่ยอยู่ตรงกลางใช่ไหมครับที่เราสามารถจะไปจีนเราสามารถจะไปเวียดนามได้
อืม ครับ ครับ
ก็เริ่มแล้วว่าจะใช้ลาวเนี่ยเป็นเบสแล้วนะแล้วก็จะเชื่อมไปยังคุนหมิง
อ๋อ อืม
ไปยังสิบสองปันนา
ครับ
นะครับไปเว้ไปดานังในส่วนของประเทศเวียดนามซึ่ง
ครับ
จริงๆเนี่ยนะครับจากการสำรวจไม่เป็นทางการเนี่ยมันมีการสำรวจเส้นทางไว้เรียบร้อยแล้วเพียงแต่ว่าวันนี้เราจะหยิบยกขึ้นมาคุยในข้อตกลง
อืมอืม อ๋อครับหมายความว่าอนาคตจะมีรถของบขส จากประเทศไทยนี่แหละผ่านลาวอาจจะไปเวียดนามซึ่งมีแหล่งท่องเที่ยวคนไทยนิยมอยู่แล้วหรือจะไปถึงจีนก็สามารถทำได้
ใช่ครับ ใช่ครับ
อีกสักเมื่อไหร่จะได้เห็นครับคุณวิชา
ผมเชื่อว่านะครับความเป็นรูปธรรมเนี่ยน่าจะเกิดขึ้นได้ภายในปีห้าแปด
ปีห้าแปด
แน่ๆเพราะว่าเราเนี่ยนะครับเราใช้หลายช่องทาง
อืม
คือนอกจากช่องทางทางราชการที่เราติดต่อกันระหว่างกรมการขนส่งทางบกแล้วเนี่ยเรายังอาศัยเขาเรียกเวทีหอการค้าระหว่างประเทศเนี่ย
ครับ อืม
มาคุยกัน
อืม
ซึ่งผมเชื่ออย่างผมยกตัวอย่างว่าสองเส้นทางที่ราชอาณาจักรกัมพูชาเนี่ยประสบผลสำเร็จได้ก็เพราะว่าต้องยกเครดิตให้ทางหอการค้าแห่งประเทศไทยเลยนะ
เขาคุยกัน
ใช่ ผมต้องเรียนเลยนะครับศักยภาพความพร้อมในเรื่องของการจัดรถเข้าไปเดินของบขสเนี่ยไม่มีปัญหาเลยพร้อม
ไม่มีปัญหาเราทำได้แน่
พร้อมทันที
ทำวันนี้ก็ทำได้
ทำได้ครับ
อืม
เพราะว่ารถในระบบที่เราสามารถจัดเข้าไปเพื่อการเดินรถเนี่ยเราสามารถทำได้
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อมันมีความพร้อมนะครับของประเทศที่เราตกลงการเดินรถร่วมกันได้เนี่ยเราพร้อมทันทีครับ
อืมครับอีกเรื่องหนึ่งที่เห็นว่ามีอยู่ในแผนก็คือเรื่องของที่บขสจะทำเป็นทำประกาศว่าตัวเองจะเป็นศูนย์ซ่อมอาเซียนในแถบนี้เลย
ใช่ครับ ใช่ครับ
รายละเอียดเป็นยังไงครับ
ต้องเรียนอย่างนี้ของเราเนี่ยนะครับมีศูนย์ซ่อมบำรุงและตรวจสภาพรถเนี่ยนะครับที่เมื่อก่อนเราเปิดใช้ของบขสเอง
ครับ
ต่อมาตอนหลังเนี่ยครับเมื่อเราพยายามจะยกระดับมาตรฐานความปลอดภัยในเรื่องของ รถโดยตัวรถโดยสาร
ครับ
เราก็ขออนุญาตจากกรมการขนส่งทางบกเนี่ยจัดตั้งศูนย์ตรวจสภาพรถโดยสารขนาดใหญ่
ครับ
นะครับเราเอาเครื่องมือที่ทันสมัยการตรวจนี่เป็นระบบคอมพิวเตอร์คือเซตปั้ง
ตามนี้เป๊ะ
ไปออกมาค่า
คือ
error ก็ออกมาเลย
คือไม่ใช่ตรวจเฉพาะของเราแต่ว่ารับตรวจให้กับรถโดยสารรถใหญ่ขนาดใหญ่สามารถมาตรวจกับเราได้
คุณต้องไปปรับแก้ ใช่ ใช่ครับ ใช่ครับคือรถโดยสารสาธารณะต้องมาที่นี่ทั้งหมด
อืมครับ ครับ
ปีหนึ่งเนี่ยสองครั้งเพื่อเป็นการการันตีว่าวันนี้สภาพของตัวรถที่ไปให้บริการเนี่ยมีความปลอดภัย
อืม
ร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับ
ใช่ไหมครับแล้วก็ศูนย์บริการเนี่ยเรากว้างใหญ่มาก
ครับ อืม
ในอนาคตเนี่ยเราคิดว่าเราอยากจะทำให้มันเป็นศูนย์ธุรกิจ
อืม
โดยความร่วมมือระหว่างบริษัทผู้ผลิตรถยนต์หลายๆค่ายนะครับไม่ว่าจะเป็น Mercedes Benz Scania Volvo เนี่ยก็คือเขาเองเนี่ยเขาไม่มีพื้นที่เพียงพอที่จะรองรับแต่ของเราเนี่ยมีเราก็บอกคุณเอามาใช้กับเราแล้วก็มาเป็นแบบมา
อืม อืม
sharing profit กัน
ครับ
ครับว่าส่วนแบ่งของด้าน ผลตอบแทนที่ได้รับเนี่ยจะแบ่งกันอย่างไรจะว่ากันอย่างไง
อืม ครับ
แล้วพอถึงปีที่เราจะเปิดเรื่องการเดินรถเสรีในส่วนของอาเซียนเปิดเปิดพรมแดนทั้งหมดเนี่ยเราก็บอกว่าผมเชื่อนะครับว่าจะมีปริมาณรถท่องเที่ยวที่ข้ามจากประเทศต่างๆเนี่ย
ครับ เยอะแน่
เยอะ เพราะฉะนั้นโอกาสที่หนึ่งรถจะมาเสียรถจะต้องมาบำรุงรักษามา maintenance เนี่ย
ครับ
เนี่ยของเราก็มีความพร้อมที่เราจะเปิดให้เลยให้เลย
อืม
นะครับแล้วก็ในปีหน้าเนี่ย เราจะสามารถเปิดในเรื่องของการตรวจสภาพรถเล็กได้แล้วก็คือตอนนี้เราอยู่ในระหว่างการจัดซื้อจัดหาเครื่องมือที่จะเข้ามาเพราะฉะนั้นตรงนี้คือครบวงจรแล้วนะครับสำหรับรถเล็กขนาดนี้นะครับก็คือพูดง่ายว่าผ่านการตรวจสภาพที่ศูนย์เรา
อ๋อ
ผมออกเขาเรียกว่าคุณสามารถชำระภาษีป้ายวงกลมประจำปีได้เลย
ศูนย์นี้อยู่ที่ไหนครับ
อยู่รังสิตฮะ
อยู่รังสิต
เรามีเนื้อที่อยู่ประมาณเกือบสี่สิบไร่
อืม
กว้างขวางใหญ่โตฮะ
ครับครับผม
ฮะเป็นมาตรฐานของรถเลยเรากล้าคุยเลยนะครับภูมิภาค เอเชียเนี่ยนะครับ ในอาเซียนเนี่ยในในอาเซียนเนี่ยเรา ไม่ไม่เป็นรองใคร
คุณวิชาอยากให้มองอนาคตของบขสหลังจากนี้เราเราทราบแล้วแหละว่าเราเชื่อมโยงประเทศ เอ อี ซี หลายประเทศเราจะมีศูนย์ซ่อมรถที่จะประกาศตัวว่า
ครับ
มาทำกับเราได้เลยเต็มที่เราจะได้เห็นอะไรจากบขสหลังจากนี้ไปอีกในช่วงเวลาปีนี้หรือว่าปีหน้าในแผนในใจมีอะไรบ้างครับ
แน่นอนอย่างหนึ่งคือ สิ่งที่ได้ได้ได้เห็นและเป็นจุดแข็งของบขสเลยนั่นคือคุณภาพความปลอดภัย
ครับ
สำหรับตัวรถนะฮะตัวรถเนี่ยเรามั่นใจว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม
นะครับเพราะเรามีการดูแลรักษาอย่างดี
ครับ
นะครับปฏิบัติตามเรียกว่าคู่มือการใช้รถของบริษัทผู้ผลิตถึงระยะเวลาเท่าไหร่ต้องเปลี่ยนอุปกรณ์ส่วนควบอะไรยังไงนั่นเต็มที่
ทำหมดตามนั้นทุกอย่าง
ครับ เราเพิ่มทักษะพนักงานขับรถ
ครับ
ในส่วนของบขสเองให้มีทักษะมีความชำนาญมีการบูรณางานร่วมกันกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอย่างทุกวันนี้หน้าฝนผมเรียนอย่างนี้ว่าเรามีการขอข้อมูลจากทางหลวงทางหลวงชนบทว่าผิวทางที่รถบขสวิ่งผ่านเนี่ยช่วงไหนมีการซ่อมบำรุง มีในเรื่องของอุทกภัยทำให้ผิวทางเนี่ยเสียหายแล้วก็ก่อให้เกิดอันตรายคือเราจะมีการอัปเดตข้อมูลกันตลอดเพื่อที่จะให้คนขับรถเราเนี่ยเพิ่มความระมัดระวัง
ครับ อืม ครับครับ
สิ่งเหล่านี้ถามว่าสะท้อนได้อย่างไรก็คือหนึ่งสถิติการเกิดอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นเนี่ยมันลดน้อยลง
ครับ
ในส่วนของ การบริการ นะครับ เราเริ่มมาหลายอย่างมากไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความบันเทิงบนรถต่อไปเนี่ยมีจอบนรถ
ครับ
แยกเลย
อืม
ครับแล้วก็
แต่ละสีจะมีเลยอืม
ครับใช่แล้วก็ปีหน้าเนี่ยได้เห็น Wi-Fi บนรถแน่นอน
อืมครับ
นะครับแล้วอีกครั้งนะครับสำหรับท่านที่เดินทางที่ลืมชำระค่าน้ำค่าไฟค่าโทรศัพท์นี่คุณทำจากหน้าจอ
ได้เลย
ที่อยู่บนรถได้เลยปีหน้าได้เห็นแน่นอน
อืม ปีหน้าได้เห็นแน่
ครับแล้วก็ในเรื่องของการติดจ้องกล้องวงจรปิดในรถ
ปีหน้าได้ ครับ
นะครับเพื่อดูแลในเรื่องของหนึ่งคนขับรถเนี่ยนั่งขับรถอยู่ในเรียกว่าประมาทไหมนะครับเขามีสมรรถนะไม่ต้องมาเถียงกันเลยว่าเฮ้ย
อืม ไม่ต้องมาเถียงกันละ มีภาพบันทึกชัดเจน
ใช่ ครับติดหน้าติดหลังเพื่อจะดูในเรื่องของการเกิดอุบัติเหตุ
อืม ครับ ครับ
แล้วยังติดภายในตัวรถเพื่อที่จะเป็นการป้องกันสำหรับผู้โดยสารเดินทางหลับผู้มิจฉาชีพขึ้นไปล้วงของเนี่ยเราก็จะเห็นพวกนี้มันจะบันทึกหมด
ครับ อืม ครับ ปีนี้การเดินทางของคนน่าจะกลับมาเป็นปกติถ้าเทียบกับปีที่แล้วน่าจะเป็นอย่างนั้นไหมครับ
ถ้าเทียบใช่ไหมครับที่แรกเลยผมเรียนเลยนะผมเป็นกังวลเพราะว่าตัวเลขเราหายไปเยอะ
อืม ครับ
นะครับอย่างช่วงเทศกาลสองเทศกาลที่ผ่านมาเนี่ย
อืม
เชื่อไหมครับว่าตัวเลขของผู้โดยสารเนี่ยหายไปร่วม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ซึ่งถือว่าเยอะมากแต่พอมาถึงช่วงนี้ที่เรามีการเก็บสถิติตัวเลขกันขึ้นมาเนี่ยเออการเดินทางของผู้โดยสารเนี่ยเริ่มกลับมาเหมือนเดิม
อืม ครับ ดีขึ้น บรรยากาศมันเริ่มดีขึ้น
บรรยากาศมันเริ่มดีขึ้น
อืมครับผม
บ้านเมืองมันผมว่ามันเข้าสู่โหมดที่เรียกว่าทุกคนเกิดความมั่นใจ
ใช้ชีวิตตามปกติละเพราะฉะนั้นหลังจากนี้ก็น่าจะเห็นภาพที่ดีขึ้นกว่าเดิมนะครับ
ใช่ ใช่ครับ
คุณผู้ชมครับทั้งหมดนี้คือเดินหน้าประเทศไทยประจำวันนี้นะครับเราได้ทราบแล้วว่าบขสทำอะไรอยู่และจะทำอะไรอีกในอนาคตเพื่อเชื่อมโยงไทยเข้าสู่ประเทศในแถบอาเซียนเราได้ทราบทั้งหมดแล้วนะครับทั้งหมดนี้คือเดินหน้าประเทศไทยนะครับวันนี้ขอบคุณท่านผู้จัดการมากคุณวิชาขอบคุณนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับคุณโสพลครับ
และช่วงหน้าติดตาม Now or Never กับคุณหมอยงยุทธนะครับช่วงนี้เราสองคนลาไปพร้อมกันสวัสดีครับ
สวัสดีครับ Welcome to Now or Never, the program that updates you on the policies and developments of the National Council for Peace and Order, or N C P O.
Recently, a group of Thai and European investors from Thai European Business Association, or T E B A, paid a courtesy call on General Prayut Chan-o-cha, head of the N C P O. General Prayut welcomed the group and talked about the overall situation of the country, which he confirmed is progressively improving with enhanced stability. The N C P O head reiterated that the private sector, particularly investors, have an essential role to play progressing Thailand forward. In this case, the country needs even more cooperation from its investors in understanding how Thailand needs time to reform and develop in order to be on par with other advanced countries around the world. Over the last three to four months, the N C P O has been able to solve a number of major problems facing Thailand. This has been accomplished by having military personnel adopting an integrative approach to resolving various issues, while civil servants have been able to continue in their duties and functions as before. These undertakings have been supported by experts and working groups who provided knowledge and valuable advice in order for officials to optimize their efficiency whilst performing their duties. The guiding principle of the N C P O's working system is to listen to the opinions from all stakeholders while underscoring the paramount objective of promoting national interests. The head of the N C P O has stressed that the N C P O is ready to expand cooperation in various fields and has since set up a joint governmental and private sector committee to solve economic problems and directly mobilize related strategy in this field. To complement this, a super board was also established by the N C P O to oversee the functioning of fifty-six state enterprises. As for the Thai-European Free Trade Agreement, the head of the N C P O confirmed that Thailand will continue cooperation on this matter to promote the transfer of investment through the appropriate channels, encourage foreign investment to Thailand, and remove any trade barriers that may exist at present. He stressed that Thailand does not employ illegal workers and is now completing the process of registration for all of its migrant workers. Representatives from T E B A thanked General Prayut Chan-o-cha for allowing this opportunity to meet him in person and to discuss about economic cooperation between the governmental and the private sectors. They expressed their well wishes for the N C P O to be able to solve remaining obstacles to business operations in Thailand and confirmed their opinion that Thailand is still a principal country for their investments. สวัสดีครับ